สวัสดีครับ คลิปนี้ ตามใจ FC ครับ นี่ FC เขาบอกว่าให้มารีวิวแม่ค้าหน่อย นี่ครับ แม่ค้า อะไรนะ
ดูสภาพไหมคะ
แม่ค้าชื่ออะไรนะ
ดาวค่ะ
ดาว
ใช่ค่ะ
ดาวนี่
ดาวนี่
ในนั้นว่าอะไรนะ ดาวอะไรตัวอะไรนะ
ดาวนี่ตัวแสบอ่ะ
ดาวนี่ตัวแสบ <laughs> นี่ แล้วทำไมมีไอ้ป้ายนี่เยอะจังเลย
ไหนพี่
เนี่ย
อ๋อทีมงานพี่ๆรถบรรทุกเข้ามาติดให้
อ๋อ โอ้กลางคืนเห็นรถไอ้รถอะไรนะ
รถบรรทุกเหรอ
รถตู้อะรถตู้ทึบอะรถกระบะอะ
ใช่รถตู้ทึบ
จอด
เยอะจอดเยอะที่ตู้ทึบที่รถคอก
นี่
หลายคันอ่ะ10 ล้อรถพ่วง
อ๋อ โอ้ เอวลั่นทุ่ง
ใช่พี่เอา ลูกน้องพี่เอามา
โอ้ มีใครบ้างครับ เมืองช้างทีมโนนไทยทีม อยู่ที่ไหนนี่
จ๊ะ
อยู่ที่ไหน
หนูอยู่มงคลชัยนี่แหละ
เนี่ย โอ
แล้วพี่อ้ยู่ไหน
ที่บ้านกรวด
บ้านกวด
ใช่ นี่ครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับ
พี่ต้อง add เฟซ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
พี่ต้อง add เฟซหนูแล้วล่ะ
เส้น ทางนี้มาจากประโคนชัยเนาะ
ประโคนชัยไปนางรอง
ไปนางรองครับประโคนชัยมานางรองอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงข้ามนี่ไงอยู่ตรงข้ามขนส่งสาขาอำเภอประโคนชัยเลย
อ๋อ นี่ครับฝั่งนี้ขนส่งเยื้องๆคาราบาวครับ
ใช่ใช่ใช่
โน่นครับ คาราบาวอยู่ตรงโน้น ดาวนี่ตัวแสบไหนเอามาชิมหน่อยดิ
ไหนนะ
นี่ ไหนติ๊กเกอร์ไม่มี
สติ๊กเกอร์ยังไม่ติด
ยังไม่ติด
ใช่ อันนี้หวาน
โอ้ เย็นเย็นชื่นใจครับ เย็นชื่นใจเดี๋ยวตรงนี้ก็มีสติ๊กเกอร์อยู่นี่
มีพี่
เนี่ย โอ้นี่ โอ้ ตรงนี้เอาไว้ให้แปะติ๊กเกอร์เหรอ
อะไรนะคะ
ตรงนี้เอาไว้ให้แปะติ๊กเกอร์บ่
ใช่จ้ะเวลาลูกค้ามาคือข้างหน้ามันเต็มก็เลยย้ายมาฝั่งนี้
เดี๋ยวเอาสติ๊กเกอร์
ดินด่วนเหรอ
ดินด่วนไม่ใช่รถดั้มสวยๆจารัตมาติดด้วย
นี่ติดเลยนี่
ดินด่วนมายัง
ดินด่วนยังเลย
เฮ้ยมีชายใหญ่ด้วย
ชายใหญ่
อันนี้ใครมาติดเนี่ย
น่าจะเดี๋ยว
ฮะ
มีพี่คนหนึ่งขี่รถสีน้ำเงินมาให้หนูมา2 แผ่นเลย
เหรอ
ป้ายใหญ่รุ่งเรืองกิจใช่
โอ้
ป้ายใหญ่เขาอยู่นี่ อันนี้ป้ายใหญ่
อ๋อ
ป้ายใหญ่นี่
ไฟใหญ่อยู่นี่แล้วปิดอันนี้ทำไมอ่ะ
ข้างในนี้สติกเกอร์เยอะเลย
ปิดอันนี้ทำไม
ปิดก็ช่วงนี้มันอันตรายไงเพราะว่าของจะลงก็เลยให้ปิดป้าย
อ๋อ อ๋อแต่ปิดตรงนู้นได้
ใช่
อืม
เอาพี่ลงเฟซใช่ไหม
YouTube
ฮะ
YouTube นี่ไงเนี่ย ช่องเนี้ย
อ๋อช่องนี้เหรอ
ใช่
รถดั้มสวยๆจารัตน์
ใช่
พี่ต้องเอามาติดร้านหนูแล้วเนี่ย
ฮะ
พี่ต้องเอาสติกเกอร์มาติดร้านหนูแล้ว
พี่ไม่ได้เอามาไม่ได้ติดรถมา
เอาพี่มานี่บ่อยเหรอ
เดี๋ยว ก็เนี่ยรถทำงานอยู่ในเนี่ย
อ๋อคาราบาว
ใช่ ทำงานอยู่ในนี่
อืม
2-3 วันก็ไป
อยู่นานไหมอ่ะ
ฮะ
อยู่นานไหม
อยู่นาน
นานเลย
อยู่นานอยู่ ประมาณ เกือบเสร็จนี่แหละ
เกือบเสร็จเลย
ใช่
มาวิ่งอยู่หลายคันไหมอ่ะ
รถแมคโคร
รถแมคโครอ๋อ
อยู่ประจำข้างในนั่นน่ะ
แมคโคร ประจำเลยใช่ไหม
ใช่ อยู่ประจำ
โอ้
โอ้ FC เยอะแท้ เอ๊ FC เยอะจริงๆเลย
จะไปสารภูมิแล้วตอนเนี้ย
แล้วใครนอนอยู่เนี่ย
ไม่นอนพี่ไปนอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้าน
ใช่เที่ยงคืนหนูก็ปิดร้าน
ไหนอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหน
อยู่ถนนขาดทางปั๊มปตท
อ๋อเนี่ยยูเทิร์นตรงนี้นะ
ใช่ใช่
แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไป
ใช่ค่ะ
หมู่บ้านนั้นเลย
ใช่
อ๋อ อยู่ใกล้ๆนี่เอง นึกว่าอยู่ไกลครับ กดเท่าไหร่
80ครับ
80 บาท
ใช่
คนละ80 บาทครับ แต่คนนี้
เดี๋ยวไปค้นหา YouTube ก่อนแป๊บนึง
ฮะ
ค้นหา YouTube ก่อน
ค้นหา
แบบนี้เลยใช่ไหม
นี่แหละ แบบนี้เลย แต่ก่อนไปทำอะไรเพิ่งเห็นมาขายเด้
หนูขับรถ
ขับรถอะไร
แต่ก่อนขับ10 ล้อ
โอ้ จริงอะ
ใช่
ขับ10 ล้อจริงนะ
ใช่
ขับ10 ล้ออยู่ไหน
ขับ10 ล้อวิ่งล่องอะพี่
โอ้โห
งานล่องคือล่องไปเรื่อย
ขับนานหรือยัง
ไม่นานแต่ก่อนหนูวิ่งห้องเย็นวิ่งห้องเย็นแล้วก็ไปวิ่งแต่ก่อนขับ6 ล้อ
อ่า
6 ล้อแล้วก็ไปวิ่ง10 ล้อ
อ่า
พอวิ่ง10 ล้อแล้วก็ ช่วงหลังๆมาก็ พักงาน
อ๋อ
มาทำใบขับขี่ทสอง
อ่า
ก็เลยยังไม่อยากไปก็มาขายของก่อน
โอ
วัน้ไหนเบื่อเบื่อค่อยไปขึ้นรถคืน
โอ้ สุดยอดเลยครับอู้เก่งแท้ ขับรถบรรทุกก็ได้อีก เออไม่ธรรมดาครับ
ไม่เจอ
เจอไหม
เน็ตช้ามาก
กดติดตามด้วย
ได้ค่ะโอ้คนติดตามเยอะนี่ แสน
อันนี้เป็นน้องชายดินด่วน
อ๋อ
ดินด่วนเป็นพี่ชาย
ดินด่วน
รถดั้มซิ่งดินด่วนอ่ะ
รถดั้มซิ่งดินด่วน
นั่นเป็นพี่ชาย
วิเห็นจอดปั๊มนี้เยอะมากเลย
ฮะ
รถดั้มซิ่งดินด่วนอ่ะเห็นเยอะมากเลยนะ
ใช่ อืม นี่ครับมารีวิวแม่ค้าให้ทุกคนได้ดูแล้วนะ
โอ้ยทำไมไม่ให้แม่ค้าแต่งสวยก่อนนี่ไง
<laughs>
อันนี้รถพ่วง อันนี้รถพ่วง
อ๋อ ขับรถพ่วงด้วยเนี่ย
ใช่
โอ้ ไม่ธรรมดาด้วยนี่
แต่ทำไว้แค่ทอ2ยังไม่ได้ทำทอ3
อ๋อ
โอ้ยสัญญาณเน็ตช้า
เก่งมากเก่งมาก สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะไปสมัครงานกับพี่
สมัครงานอะไร
ขับรถดำไง
โอ้ ขับรถดำมันเหนื่อยดิ
ใช่เหนื่อยจริง
มันไม่เหมือนขับรถล่องดิ
ก่อนหนูจะมาขายขับรถดำเหนื่อยมาก
เนี่ย
โยกทั้งวันช้ำหมดทั้งตัวเลย
อ๋อเคยขับเหรอ
เคย
ขับอยู่ไหน
ขับอยู่ในบ้านหนูนี่แหละ
อ๋อ
รถพี่
รถพี่
ใช่พี่แก รับเหมาถมดินถมที่ถมอะไรเงี้ย
อืม
แล้ววันนั้นลงจาก10 ล้อมายังไม่ได้ทำอะไรพี่แกว่า ให้ไปขึ้นรถเล่นด้วยกันหนูก็ไปขับได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเหนื่อย
อ๋อ อายุเท่าไหร่แล้วนี่
หนูเหรอคะ
ใช่
22เอ้ย 24
22 24ดาวนี่ นี่นะ
ใช่
ขับคันนี้เลย
ใช่อะ
อ๋อ
ขับอยู่ในคาราบาวเนี่ยเอาไปส่งน้ำ
นี่นะ
ใช่ เอาแล้วพ่วงไปส่งน้ำอยู่คาราบาวเนี่ย
เหรอ
ใช่ตอนนั้นน้าหนูมาไง
อ๋อ
รถน้า
รถน้า
ใช่ พอน้ามาก็ยืมขับเล่น
สุดยอด แล้วว่าจะขายตรงนี้นานไหมเนี่ย
ไม่น่าจะนานหรอกน่าจะได้เก็บไม่รู้เลือกตั้งใหม่เขาจะยังไง
ทำไมอ่ะ อ๋อ
คอยดูก่อน
คิด จะไปขับรถบรรทุกคืนบ่
ใช่ น่าจะได้ลอง
นี่ออกรถมา คอยวิ่งตัวนี้เลย
วิ่งอะไรอ่ะ
อ๋อวิ่งส่งของไงเนี่ย
คาราบาวเหรอ
เออ
เขาเป็นยังไงค
เดี๋ยวก็สร้างเสร็จก็เป็น
ลังเก็บสินค้าอ๋อ
คลังสินค้ากระจายสินค้า แล้วก็จะรับรถร่วมไอ้พวกรถกระบะตู้ทึบอ่ะแล้วก็หกล้อ
อ๋อกระจายสินค้าอีกที่
ใช่ใช่ เออ พอเสร็จก็ ค่อยมา
อ๋อก็วิ่งอันนี้ก็จะเป็นโซนภาคอีสานนี้เหรอวิ่งอยู่โซนภาคอีสานเราเลย
ใช่ ใช่ใช่ภาคอีสานFC มาอีกแล้ว
ลูกค้า
พอลูกค้า ขาประจำเยอะมากนี่เนาะ
ลูกค้าส่วนมากก็จะเป็น FC อะไร
เออ
อ๋อพี่จะออกรถมาวิ่งร่วมด้วยเหรอ
ฮะ
พี่จะออกมาวิ่งร่วมด้วยเหรอ
ก็เดี๋ยวดูก่อน ใช่เดี๋ยวรอดูก่อน แต่ขอเขาไว้แล้วแหละ
ขอไว้แล้วใช่ไหม
ขอเขาไว้แล้ว ต้องรอดู
ดีอยู่เพราะว่างานมันมีสัญญา มีอะไรน่าจะมีสัญญา
ต้องรอดูให้เสร็จก่อน ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปแล้วครับ
ครับ
ครับเฮ้ยยังไม่ได้จ่ายเลย
ค่ะ เดี๋ยว
เซ็นได้ไหมเนี่ย
เซ็นได้หนูจำรถได้อยู่จอดอยู่ปั๊มนี้ทุกวัน
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ
จ้าพี่ เอาหน้าดาวหรือตาแดง